จ้าสวัสดีจ้าทุกคน ก็ วันนี้จะ มาทำคลิปเกี่ยวกับหัวบัวเนาะ หัวบัวแดงที่เราเพาะ มี FC ท่านหนึ่ง เขาหมิ่นมาถาม ว่า ถ้าหัวบัวที่เราสั่งซื้อเข้ามา ก็ เอาไปเพาะแล้วยังจะเกิดอยู่ไหม ถ้า ไปเจอที่หัวบัว เขา ได้ทำการเพาะมาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ส่งให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้ ก็ยังเกิดอยู่จ้ะทุกคน ถ้าเราให้ อ่า ถึงว่าจะนานเป็นปีได้เขาก็ยังเกิดอยู่ถ้าเราให้หัวอาหารเขา ถามว่าเกิด แต่ก็จะเกิดช้าไง เกิดช้ากว่าหัวบัวใหม่ เพราะว่ากำลังของเขาจะหมดเริ่มหมด ก็คือเขาอายุมากแล้วมันเป็นปี เขาจะเริ่ม เยื่อในหัวบัวเนี่ย เยื่อในหัวบัวในกระโหลกเนี่ย เขาจะเริ่มอ่อน แล้วก็เขาถามว่าจะสังเกตได้ยังไงที่ สั่งเขามาแล้วเจอหัวบัว ที่เขาเพาะ หลายครั้ง <coughs> ถึงว่าเขาเพาะไม่เพาะทุกคน อ่า หัวบัวก็จะย่อยสลาย เอ๊ะ ถึงเขาเพาะไม่เพาะ หัวบัวนี่ก็ จะประมาณว่า คือถ้าเขาออกตั้งแต่ถ้าเขาสลัดหัวตั้งแต่เดือน เมษา แล้ว ทุกเออ คือคนอยากได้เอคือคนอยากเพาะเนี่ยลูกค้า ไปสั่งเขาเดือนกันยาอย่างเงี้ย หัวบัวที่ รุดร่วงหรือว่าสลัดตอนเดือนเมษาน่ะ เขาก็จะอ่อนตัวเหมือนกันแหละทุกคน อันนี้ สังเกตได้ว่าหัวบัว ที่สลัดนาน เยื่อดำๆเยื่อดำๆอันนี้ได้ตากแห้งเลยเนาะ เนี่ยมันจะเป็นขน เห็นไหม มันจะเป็นขนถ้าหัวบัวใหม่ เขาจะเป็นขนอย่างนี้ อันนี้มาด้านหลัง ด้านหลังหรือว่าด้าน ที่เขาเกะก่อน มันก็จะประมาณนี้ เนี่ย ขน ของเขาลุดร่วงออกมามันก็จะเป็นเลือดแต่หัวกะโหลก เป็นเตะ อันนี้เนี่ยคือ หัวบัวเก่าทางด้านนี้นะ แต่ อันนี้ก็ จะขึ้นไม่ดีดอกนี่ ก็เริ่มย่อยสลายเริ่มอ่อนแรงลงแล้ว แต่ถ้าหัวบัวใหม่ ข้างในนี่ก็ ยังมีขนอยู่ ถ้าหัวบัวใหม่นะ แล้วก็ก็จะขึ้นแบบหนา ขึ้นแบบนี้ เกือบทุกตา เกือบทุกตาก็ว่าได้ อันนี้หัวบัวใหม่ที่เพิ่งสลัด ในเดือน เมษา ข้างในมันจะ ขนข้างในก็ยังมีอยู่ ยังไม่รุดร่วง แต่ทุกคน ก็ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก FC เนาะจ้ะวันนี้ ก็ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน อ้าว ลืมไปทุกคนลืมไปจ้ะ อ่าพี่น้องท่านไหนสนใจอยากจะได้หัวบัว ทางเราก็ยังมีนะจ๊ะ แต่ในราคายี่สิบห้าบาทสี่โลร้อย หัวใหม่ๆ แบบนี้เลย เพาะได้เจ็ดเดือนแน่นอนจ้ะทุกคน ถ้าสั่งในระยะ ระยะเดือน พฤษภาเนี่ยเนาะ ร้อนจ้ะทุกคนฝนจะตกก็ไม่ตก ป่าก็อึมครึมอึมครึมแต่ไม่ยอมตก จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า